สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาพาเพิ่มแรมให้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่ง สำหรับคอเกมทั้งหลายนะครับ ที่มีมือถือแล้วแรมมันน้อยนะครับ ท่านอยากได้แรมเพิ่มนะครับ ก็คือการเพิ่มแรมในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อแรมมาเพิ่มนะครับ ก็คือใช้พื้นที่นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของเรานั่นเองเอามาเป็นแรมเสมือนนะครับ ก็คือ มันจะช่วยในการประมวลผลโปรแกรมใหญ่ๆ หรือแอปใหญ่ๆนะครับ ถ้าหากเราไม่มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะใช้แรมในเครื่องของเรา มันก็จะทำให้เครื่องมันช้านะครับ รู้สึกว่าเป็นช้าๆเนาะ นะครับ เราก็เลยจะทำเครื่องของเรานี่ จำลองพื้นที่จัดเก็บของเราให้เป็นแรมเสมือนนะครับ แต่มันเร็วมันเร็วจริงนะนะครับ มันเร็วจริงก็คือมันมีพื้นที่แรมเหลือเฟือนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้นะครับผม ผมแนะนำให้คนที่มีพื้นที่จัดเก็บเยอะๆหน่อยนะครับ ให้ทำนะครับ แต่คนที่ มีพื้นที่จัดเก็บน้อยๆนี่ถ้าทำมันจะทำให้พื้นที่จัดเก็บของเราโดนกินไปนะครับ ข้อดีคือได้แรมมาเพิ่มความเร็วอาจจะมีขึ้นมาเพิ่มบ้างนะครับ แต่ข้อเสียก็คือพื้นที่จัดเก็บรูปภาพนะครับหรือรอมของเรานั่นเองจะถูกลดน้อยลงตามจำนวนแรมที่เราเพิ่มนะครับ แต่มันไม่ได้หายไปเลยนะครับ คือมันไปจองพื้นที่ในเครื่องของเราเป็นแรมเสมือนก่อน ถ้าหากเราลบแอปออกนะครับ หรือว่าเรายกเลิกออกมันก็จะหายไปนะครับ มันจะคืนพื้นที่ให้เราเช่นเดิมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ได้ไปกินพื้นที่เราเลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ต้องการถอนออกก็ถอนได้นะ อันดับแรกครับก่อนที่จะ ไป เพิ่มแรมนะครับ ท่านต้องไปอนุญาตให้ติดตั้งแอปจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อนุญาตเนี่ยจะติดตั้งไม่ได้นะครับ ตัวนี้นี่แอปนี้ไม่มีใน Play Store นะครับ ก็คือมีใน Play Store แต่มันเสียเงินนะครับ ใช้งานได้ไม่นานมันบังคับให้เสียเงินนะ เพราะฉะนั้นแอปนี้นะครับเป็นแอปที่เขาเอาไปโมมาแล้วนะครับไป modify มาเรียบร้อยนะครับ คือติดตั้งแล้วมันก็อยู่ถาวรนะครับ เป็นแอปที่จะโหลดจาก Google Chrome นะครับ ผมจะใช้ Google Chrome ในการโหลด
สำหรับการเปิดอนุญาตแอปที่ไม่รู้จักของเครื่อง Android รุ่นใหม่นะครับ มันจะเปิดอนุญาตเป็นรายแอปนะครับ เดี๋ยวของนี้เป็น Samsung A อะไรนี่ เอ เจ็ด หรือเปล่า นะครับ ก่อนอื่นไปที่การตั้งค่านะครับ แต่ละเครื่องจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็มันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ในการตั้งค่า นี่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ของ Samsung นี่จะอยู่ที่ ชีวมาตร และความปลอดภัยนะครับ จิ้มนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ นะครับปึ๊บเข้าไปนะครับ เอาง่ายเอาง่ายๆคือ ทำยังไงก็ได้ หา หาติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักให้เจอก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนของเครื่องนะครับ อยู่ มันอยู่ในการตั้งค่านี่แหละ แต่ละรุ่นอาจจะอยู่ไม่ที่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ แต่เครื่องนี้อยู่ในชีวมาตรความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมย้อนกลับให้ดูเฉยๆนะครับ มันเปิดมามันจะเป็นแปลกๆเนาะ มันจะมี นี่แบบนี้ครับ มันจะให้อนุญาตเป็นรายแอปก็คือเห็นไหมครับ Chrome นี่ไม่อนุญาต ถ้าโหลดจาก Chrome คือไม่อนุญาตให้ติดตั้งนะ ก็ถ้าเราโหลดจากไฟล์ส่วนตัวล่ะนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้ติดตั้งวิธีการเปิดก็คือแอปส่วนใหญ่เราจะโหลดใน Google Chrome ครับ เปิดเข้าไปนะครับ นี่ครับ แค่เราเปิดแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แสดงว่าเราเปิดแบบนี้แอปไหนที่มาจาก Google Chrome จะจะสามารถติดตั้งลงในเครื่องนี้ได้นะครับ แล้วทีนี้อีกอันหนึ่งไฟล์ส่วนตัวนี่ครับนี่ครับ ตัวจัดการไฟล์หรือไฟล์ส่วนตัวนี่ เวลาเราโหลดแอปอะไรมาก็แล้วแต่มันจะลงที่ไฟล์ส่วนตัวทั้งหมดนะครับ เราต้องมาอนุญาตตรงนี้ด้วยนะครับนะครับ ที่จริงอนุญาตผ่าน Chrome แล้วน่าจะน่าจะได้นะครับ น่าจะได้นะนะ ซึ่งรุ่นก่อนๆมันจะไม่เป็นแบบนี้นะ มันมันเปิดทีเดียวครับ คือเปิดเปิดอนุญาตทีเดียวคือได้ทั้งหมดเลยเลยทั้งเครื่องครับ แต่รุ่นใหม่ๆเป็นรุ่น สิบ ขึ้นไปนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ มันจะต้องอนุญาตเป็นรายแอปนะครับ ก็คือเราโหลดผ่านแอปไหนครับ เราต้องอนุญาตในแอปนั้นนะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับ ให้อนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักจากเครื่อง Xiaomi Redmi เก้า ซี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องโทรศัพท์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันไหนล่ะ เวอร์ชันสิบ นะครับ การเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปตั้งค่าเพื่ออนุญาตแอปนั้นอยู่ในการตั้งค่านะครับ หาให้เจอนะ การตั้งค่านะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่มันจะอยู่ที่ปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ของ Samsung หรือของยี่ห้ออื่นอาจจะอยู่ที่อื่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะท่านต้องไปหาหาหาตัวอนุญาตแอปที่ไม่รู้จักให้เจอนะครับ ของผมเนี่ยอยู่ในปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในการอนุญาตพิเศษนะครับ แต่ของรุ่นอื่นอาจจะไม่เข้าลึกขนาดนี้นะครับ มันแล้วแต่รุ่นนะครับ การอนุญาตแอปพิเศษนะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับนี่ครับ ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักครับ ท่านไปหาคำนี้ให้เจอนะครับ มันอยู่ตรงไหนของเครื่องของท่านนะครับ ก็คือมันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ในการตั้งค่าเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก อยู่ในการตั้งค่าครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนของการตั้งค่าของท่านนะครับ แต่ของผมอยู่ในนี้นะครับ ผมทำให้ดูคือรุ่น Samsung นะครับ กับรุ่นนี้นะครับ ให้ดูนะนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับ ปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ ผมย้อนออกมาให้ดูอีกทีเฉยๆนะครับ การอนุญาตพิเศษนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักครับ มันก็จะโหลดแอปขึ้นมานะครับ แอปทั้งหมดในเครื่องเรานั่นแหละ ตั้งแต่เวอร์ชันสิบ เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันสิบ เป็นต้นมานี่มันจะต้องอนุญาตให้ติดตั้งจากแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนี่เป็นรายโปรแกรมหรือรายแอปนะครับ แสดงว่านะครับ เราต้องมาเปิดเปิดอนุญาตทีละแอปนะครับ ผมหา Google Chrome ก่อน นี่ครับ Google Chrome นะครับเห็นไหมครับ ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตนะครับ ต้องขออภัยในเสียงไลน์ด้วยนะครับ ไม่อนุญาตหมายความว่าเราโหลดอะไรก็แล้วแต่จาก Google Chrome มา มันจะไม่อนุญาตให้ติดตั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปอนุญาตในแอปนี้ก่อนนะครับ เปิดเข้าไปแล้วก็เปิดนะครับ เปิดนี่เห็นไหมครับ อันตรายนะนะครับ ก็ฉันตระหนักแล้วนะครับ ว่ามันเสี่ยงไม่เป็นไรนะตระหนักแล้วแล้วก็ตกลงนะครับ บางรุ่นอาจจะไม่ถามนะนะครับ ตกลงนะครับ นี่คือเปิดใน Google Chrome แล้วก็ย้อนกลับนะครับ นี่นะครับ Chrome ก็จะอนุญาตแล้ว อะไรก็ตามที่โหลดจาก Chrome จะอนุญาตได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับต้องมีอีกอันนึง ที่เราต้องไปอนุญาตด้วยนะครับ แต่รุ่นก่อนๆนี่มันสามารถเปิดนะครับ มันไม่มีขึ้นแอปรายแอปแบบนี้นะ ถ้าเจอติดตั้งแอปไม่รู้จักนี่ครับ เปิด เปิดทีเดียวได้ทุกแอปครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยเขาให้เปิดทีละแอปทีละแอปนะครับ ยังหาไม่เจอเลย ที่เป็นตัวจัดการไฟล์หรือว่าไฟล์อะไรสักอย่างนี่นะครับ เดี๋ยวหาหาก่อนนะครับ นี่นี่นี่ครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับ เห็นไหมครับ ตัวจัดการไฟล์หรือว่า พื้นที่จัดเก็บหรืออะไรสักอย่างนะ มันจะเป็นโฟลเดอร์สีเหลืองๆแบบนี้ครับ ทุกรุ่นจะมีคล้ายๆกัน มันไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่า ตัวจัดการไฟล์นี่ ถ้าเราไม่อนุญาตเวลาเราโหลดมานะครับ มันจะลงมาตรงตัวจัดการไฟล์นี่นะ มันจะโหลดมาตรงตัวจัดการไฟล์ หากเราไม่อนุญาตมันก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดที่ Google Chrome ด้วยนะครับ เปิดที่ Chrome แล้วก็มาเปิดที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็มันจะถามว่าตัวนี้นะครับนี่คุณ ตระหนักหรือยังนะฉันตระหนักแล้วครับว่าไม่เป็นไรนะครับ ตกลง ตกลง โอ้ พอจะตกลงได้ เออ ตกลงนะครับ มันต้องนับถอยหลังก่อน ตกลง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลังจากตั้งค่า สอง อย่างนี้เสร็จนะครับ ตัวจัดการไฟล์กับ Google Chrome เสร็จ ก็สามารถติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักได้แล้วในรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่รุ่นเก่าๆนี่มันไม่เป็นแบบนี้นะ นะครับ รุ่นเก่าๆมันจะอยู่ในตั้งค่าเช่นเดียวกันนะครับ แต่เรากดเข้าไปแล้วมันจะให้เปิดทีเดียวเลย เปิดการตั้งค่าแอปที่ไม่รู้จักมันเปิดได้เลยนะครับ
ก่อนที่เราจะเพิ่มนะครับ เพิ่มแรมให้ Android นะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปแอปหนึ่งนะครับ ซึ่งมันอยู่ในในเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นเว็บ ใช้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอปนั้นนะครับ ไม่ได้ดาวน์โหลดใน Play Store นะ เพราะว่า Play Store นะมันเป็นแอปที่ ที่ยังไงล่ะ มันอาจจะมีโฆษณานะครับ มีโฆษณาแอบแฝงอยู่ใน Play Store นะครับ แล้วก็จะมี การเรียกเก็บเงินนะครับ อาจจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยไปเอาแอปจากภายนอกนะครับ ซึ่ง ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ Swapper แล้วก็ and Tool เอ พี เค Download นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ให้ท่านพิมพ์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเจอนะครับ ถ้าเจอเป็นแบบ Softonic อะไรนี่อย่าอย่าไปเข้านะครับ อาจจะมีมัลแวร์แถมมานะครับ ไม่เข้านะ ตัวที่ของจริงก็คือ m dot apkpure dot com นะครับ ตัวนี้คือของจริงของเขานะครับ กดเข้าไปนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดจะเป็นปุ่มสีเขียวๆนี่นะครับ ถ้ามีดาวน์โหลดอยู่ด้านบน แสดงว่าปุ่มนั้นนะเป็นปุ่มนี่ครับ install นี่ไม่ใช่นะครับ เป็นปุ่มโฆษณานะครับ เขาอยู่ได้เพราะโฆษณานะ เพราะฉะนั้นปุ่มดาวน์โหลดจะเป็นดาวน์โหลด เอ พี เค สามจุดสี่ เมกสีเขียวนี่นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับนะ มันขึ้นแบบนี้ครับ ad เนี่ยครับ โฆษณานะครับ เราอย่าไป Open นะครับ ให้ close ออกนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับ นะตอนนี้นะครับ การดาวน์โหลดจะเริ่มขึ้น ถ้ามันไม่เริ่มขึ้นให้กดที่คำว่า click here นะครับ click here ที่เป็นลิงก์นะครับ เห็นไหมครับ click here นี่ครับ แต่ของผมเนี่ยผมลองดูแล้วครับ มันไม่ขึ้น เพราะว่ามันมีนะครับ เพิ่ม เอ พี เค Pure ในหน้าจอหลักนะครับ มันมีหน้านี้เด้งขึ้นมา มันเลยไม่แสดงหน้าดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปิดกากบาทนี้ออกนะครับ ถ้ามันขึ้นมาให้ปิดออกนะครับ มันถึงจะเด้งหน้าดาวน์โหลดให้นะครับ ถ้าไม่ปิดออกนี่ไม่เด้งเลย ผมลองดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะ ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ มีขึ้นมาทันทีนะครับ ต้องการดาวน์โหลด Swapper ตัวนี้ไหมนะครับ ตัวนี้คือผมเคยโหลดไปแล้วนะครับ มันก็เลยถามว่าจะดาวน์โหลดอีกไหมนะครับ ผมก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ขึ้นหน้าแบบนี้นะ อาจจะขึ้นว่าแอปนี้มีความเป็นอันตรายต่อเครื่องของคุณ คุณต้องการดาวน์โหลดไหมนี่ครับ ถ้ามันถามก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแบบผม มันถามว่าอันตรายก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ มันก็จะโหลดมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดแล้วครับ มันสำเร็จแล้วมันจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ เราลองรูดลงมานะนะครับ ในมือถือ Android ครับ รูดลงมามันจะมีบอกว่าไหนครับ อ่า Swapper Tool สามเนี่ยครับ ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราสามารถจิ้มเปิดเข้าไปเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่จิ้มเปิดครับ มันจะอยู่ในตรงนี้นะครับ ในตัวจัดการไฟล์นะครับ เป็นตัวจัดการไฟล์ ซึ่งในเครื่องทุกเครื่องของ Android มีนะครับ ท่านหาให้เจอนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ บางทีอาจจะอยู่ในนี่ครับ เป็นแอปตัวจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นะครับ นี่ครับ มันก็จะมานะครับ เห็นไหมครับ Swapper Tool ครับ เปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ จะเปิดจากตอนที่เราดาวน์โหลดครับ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ รูดลงมาแบบนี้ครับ รูดจากด้านหัวนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ รูดลงมานะครับ ก็จะเจอนะครับ เปิดจากตรงนี้นะครับ ก็ได้เลย ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนกันนะครับ ต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันไหมนะครับ ถ้าหากท่านไม่ได้ไปเปิดการตั้งค่าให้อนุญาตแอปที่ไม่รู้จักนะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นติดตั้งแบบนี้นะ มันจะขึ้นบอกว่าไม่ได้รับการอนุญาตทักอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ ท่านต้องไปย้อนวิดีโอวิดีโอนะครับ ว่าผมไปไปเปิดอนุญาตแอปยังไงนะครับ อนุญาตให้แอปที่ไม่รู้จักติดตั้งลงเปิดยังไงนะครับ ไปย้อนดูนะครับ ในคลิปนี้แหละครับ ต้องการติดตั้งไหมครับ ติดตั้งครับ ติดตั้งครับ มันก็จะติดตั้งลงไปในเครื่องนะครับ ถ้ามันถามบอกว่าแอปนี้เป็นอันตรายอะไรก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ติดตั้งไปเลยนะครับ นี่มันก็จะมาแบบนี้ครับ Swapper สาม นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปิดขึ้นมาก็ได้ครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ นี่นะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไป นี่ครับ แอปนี้สร้างขึ้นเวอร์ชัน Android เก่าอาจจะทำให้ผิดปกติก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตกลงนะครับ นี่คือหน้าตาของแอปทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับ นะครับ เราต้องไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งค่ายังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ มาดูนะครับ มาดูทีนี้สิ่งที่เราจะต้องต้องทำนะครับ หน้าตาของแอปมีประมาณแค่นี้นะครับ มีแค่นี้เองจริงๆนะ สิ่งที่เราต้องทำครับ หนึ่งครับ Active ตัวนี้ครับ เราติ๊กเพื่ออะไรครับ ถ้าติ๊ก Active Swap on Boot หมายความว่าเปิดเครื่องมาทุกครั้งให้มัน Active ก็คือให้มันทำการเพิ่มแรมให้เราทุกครั้งที่เปิดเครื่องมาใหม่นะครับ ถ้าหากเราไม่ติ๊กตัวนี้คือเราต้องมาตั้งค่าเพิ่มแรมเองทุกวันนะครับ ถ้าหากเราติ๊ก Active ตัวนี้ครั้งหน้านะครับ ทั้งครั้งเดียวในครั้งหน้าก็ไม่ต้องทำอะไรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมติ๊ก Active นะครับ Active ไว้นะนะครับ จากนั้นครับตรง Choose นะครับ Choose Swap Directory ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็นะครับเรามาสร้างนะครับ มาสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตรงที่บวกนี้นะครับ มุมมุมล่างนะครับ บวกปึ๊บเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมอาจจะพิมพ์คำว่า RAM นะครับ RAM ก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ให้เรารู้ว่าโฟลเดอร์นี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่โปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้จะใช้ในการจำลองพื้นที่ของเราให้เป็นแรมนะครับเนาะโอเคเนาะนะครับ ผมใช้คำว่าแรมก็แล้วกัน จะได้ไม่ไม่งงนะครับ อาจจะไม่เผลอลบออกนั้นนะครับ โอเคนะครับ เมื่อผมพิมพ์เสร็จโอเคแล้วมันก็หาเอานะครับ นี่ครับเลื่อนลงมานะครับนะครับ เป็นแอปอันอื่นนี่เป็นแอปอื่นๆนะครับ เป็นดาวน์โหลดเป็น ดีซิมเป็นอะไรนี่ เราต้องหาอันโฟลเดอร์ที่อันใหม่นะครับนี่ครับแรมที่เราสร้างเมื่อกี้ครับจิ้มเข้าไปที่แรมนะครับ จิ้มเรียบร้อยก็ select ครับมุมบนนะครับมุมบนนะ select ครับก็โอเคแล้วนะครับ ในแรมนะครับ อยู่ในแรมที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องสร้างชื่อว่าแรมเหมือนผมก็ได้นะ เป็นเลข เก้าเก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าอะไรก็ได้ แล้วแต่ท่านนะครับ แต่อย่าลบออกนะครับ ทีนี้ใส่ file size in megabyte ครับเมกะไบต์นะ ตอนนี้แรมผมมีอยู่สามจิกนะครับ หากผมอยากได้สี่จิกนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่ง หนึ่งจิกเนาะ ผมก็ใส่ หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์เป็นหนึ่งจิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นในเครื่องของผมเนี่ยมันจะมีแรมอยู่ทั้งหมดสามจิกนะครับ แรมเดิมนะครับ เดิมๆมากับเครื่องนะครับ ตรงนี้ผมใส่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็คือเพิ่มมาอีกหนึ่งจิกก็ใส่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าหากผมจะได้แรมเพิ่มสองจิกนะครับ ก็ สองศูนย์สี่แปด นะครับ สองพันสี่สิบแปด ผมจะได้แรมมาเพิ่มสองจิกนะครับ แต่แรมในที่นี้หมายความว่ามันจะเอาพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ เป็นเป็นรอมนั่นเองนะครับ พื้นที่ในเครื่องที่เราใช้เก็บรูปเก็บอะไรนั่นแหละ มาเป็นพื้นที่แรมเสมือนนะครับ มันจะกินพื้นที่แรมเราไป เฮ้ยมันจะกินพื้นที่เก็บข้อมูลของเราไปประมาณ สองพันสี่สิบแปด หรือประมาณสองจิกนะครับ มันจะหายไปนะ แต่มันจะได้คืนอยู่นะครับ ถ้าเราเอาแอปนี้ออกนะครับ ยกเลิกการตั้งค่าเนี่ยมันจะได้คืนมาทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้กินไปเลยนะ ถอนแอปนี้ออกมันก็หายไปเลยนะครับ ผมจะเอาสักสองจิกเนาะ จากเดิมสามนะครับ ตัวนี้ สองพันสี่สิบแปด นะครับ ต้องคูณให้ถูกนะ อย่าใส่เป็นหลักพัน ใส่มั่วไม่ได้นะครับ ถ้าอยากได้สามจิกก็บวกเพิ่มไปอีก หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวก หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวก หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็จะได้เพิ่มเป็นสามจิกนะครับ แต่พื้นที่เก็บข้อมูลของท่านจะหายเยอะนะครับ ครับ จากนั้นก็เซฟครับ เซฟนะ นะครับ เซฟนะครับ อ่า เรียบร้อยนะ ลองเข้าไปเช็คอีกทีนะครับ กดเข้าไปอีกที โอเคไหมนะครับ สองพันสี่สิบแปด ยังอยู่เนาะ ครับ แค่นี้แหละครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับ เป็นการเพิ่มแรมนะครับ ใช้พื้นที่นะครับ แล้วทีนี้นะครับ มันจะมีผลตอนไหน มันมีผลทันทีเลยนะครับ แต่ทางที่ดีคือรีสตาร์ทเครื่องก็จะดีนะครับ แต่ถ้าท่านรีสตาร์ทแล้วเนี่ยท่านไม่ติ๊กตัวนี้ไว้ ครั้งหน้าต้องได้มาตั้งใหม่นะครับ ก็คือรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้มันให้มันเพิ่ม ให้มันเพิ่มขึ้นให้นะครับ หรือว่าจะใช้ไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปครับ กรณีที่เรายกเลิกนะครับ ต้องการยกเลิกทำยังไงนะ ต้องการยกเลิก อันนี้ออกนะครับทำยังไงนะครับ มีหลายวิธีนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ถอนครับ ถอนแอปออกครับ ไปที่การตั้งค่าครับ ตั้งค่าตรงนี้นะ แล้วก็แอปครับ แอป แอปนะครับ แล้วก็จัดการแอปนะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ จัดการแอปนะครับ ท่านต้องอ่านแอปใช้ให้ถูกนะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ของผมยังมีถอนการติดตั้งอีกนะ ผมต้องจิ้มถอนการติดตั้งอีกนะครับ นะครับ แล้วก็ไปถอนแอปนั้นออกนะครับ ไหนล่ะ มันชื่อว่าอะไร นี่ Swapper ครับ คลิกเอาแล้วก็ถอนนะครับ มันมี สิบเอ็ด เมกนี่นะครับ ถอนออกปุ๊บ มันก็จะคืนพื้นที่ให้เราครับ นี่คือวิธีการเพิ่มแรมใน Android นะครับ